สืบนครบาลรวบคนร้ายขายปืนดัดแปลงหลังถูกล่อซื้อผ่านโซเชียลมีเดีย ตำรวจนครบาลจับกุมสองหนุ่มพยายามขายอาวุธปืนดัดแปลงผ่านช่องทางโซเชียลมีเดีย ทั้งการสั่งซื้อและนัดส่งของ โดยสามารถจับกุมได้ที่หน้าตลาดปัฐวิกรณ์ถนนนวมินทร์กรุงเทพ ผู้ต้องหาคือนายลินดาชาวกัมพูชาอายุ 19 ปี และนายพีอายุ 17 ปี ถูกจับพร้อมของกลางคือปืนดัดแปลงลำกล้อง กระสุนปืน และมีด ตำรวจตั้งข้อกล่าวหาร่วมกันมีและพยายามจำหน่ายอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต คดีนี้พลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนนครบาลระบุว่าอาวุธปืนเป็นต้นตอของการก่อเหตุอาชญากรรม ทั้งการปล้น ชิงทรัพย์ และความรุนแรงในกลุ่มวัยรุ่น พร้อมกับเตือนว่าการซื้อขายอาวุธปืนออนไลน์มีโทษหนักทั้งผู้ซื้อและผู้ขาย โดยอาจถูกจำคุกสูงสุดถึง 20 ปีและปรับไม่เกิน 40,000 บาท พร้อมกับย้ำว่านี่เป็นการปราบปรามอย่างจริงจังตามนโยบายของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพื่อความปลอดภัยของประชาชน